ผ่านเหมือนไหวอยู่เนาะลง ฮะ คักได้บ่ดีได้ ลองใส่ชีวิตอยู่ป่าพี่น้องจัก4-5 คืนนี่แหละ โอ้ยบ่ไหวแล้ว4-5 คืนนะเว้ย ประมาณ <laughs> คืนหนึ่งสองคืนนี่แหละ โอ้ยในพานกลับเฮาลงก่อน ไหวอยู่เด้อ และแผนการเฮาสิลงซะเพื่อเพราะว่าเขาจะนอนอยู่ห้วยแมลง เอาพี่น้องเรื่องหาอยู่หากินได้หรือบ่ได้กับปัญหาหนึ่งอีกเพราะว่าเขาเคยไปแล้วตอนนั้นพลาดเนาะ เคยไปเลยเด้อ ต้องไปบ่ไปก็บ่แล้ว ต้องได้ไป โอ้ย ได้เริ่มทาง แม่นบ่ทางนี้บ่ คนใดทางกูตี ฮะ โอ้โหเออมันขั้วมือนี่นี่นี่ แม่นบ่พอพรทางลง พี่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  โอ้ผ่าจากหกกันเนาะ เพิ่งบนมา ไป ไปเด้อไปเด้อ เดี๋ยวน้องหอดหวยเลย ยามในอากาศร้อนๆต้องลงหวยอย่างเดียว
ครับ
ลงมาหอดหวยเลยบ้าเนี่ย ฮะ
หาปลากระเมนบ้าน
โอ้ป่าเป็นแห่งของโตเลยเนาะ ที่เล็กเลย เป็นปลาความหลาย เห็นฮอตโตพี่น้องปลาต่อปลาเลย แต่ก่อนเขาเคยใส่เบ็ดใส่หมองใช่แหละ มาใหม่ผม ดูเลยละไอ้ปลา น้ำใสแห้ง ที่ใส่หมองไหวแล้วมันต้องหากินปลาก่อน แต่ว่าอาหารไปกระทือมาแต่เหือนในผ่านเพิ่น <laughs> พักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเพิ่นบัดนี้ ใส่หมอง อ๋อหอยลายเด้อ ลายลายหอย หาปลาก่อนเนาะจะกินเขาเนาะ โอ้โหเต็มหมดทีโอ้โหหอย โอ้ทั้ง ลายดีวะ เออ จะมาพักเลยหอย เบิ่งปลาเห็นเขาโตมันปลามาเลยครับ ใครดอกมาสุดนี้มีในพาดมองในพาดปลามาพี่น้องคักมาเนี่ย ใส่มองก่อน นี่นายพาดมองชุดยอด อุ้ยบนตี นี่ เหมาะเลยเนาะหอดๆเลยเนาะ ว่าคักหอดๆเลย แล้วสิใส่มองกันสิหมดเลยคนพี่น้อง มันเหมือนกับว่าในพาดมองเนาะในเรื่อง มันกวดมองตัวเดียว เด้แกงขึ้นมาตัวมันใหญ่มันใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใส่เนาะ
เฮ้ยอยู่
โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง
อยู่ เบาใจเลย
ปลาประมาณ มองกับมองกับมองใหญ่กว่านี้คักเนาะ เก็บผักก่อน ได้ปลาแล้วที่เป็นผักเลย เก็บก้อนพอได้แก่เลยเนาะ
มือซองไม่ผักเลยนะ
โอ้
ฝากเลย เป็นจากป่ามันคือ สองจากนี้
นี่ก็สุดยอดได้เลยพ่อ ปลาคักก็ได้ใบหนึ่งเนาะ
ว่าในต้าบอกว่านี่บอก
โมแมนโมแมน
แม่นี่บอก
เออ
คมนะ
ยังในถาดมองเห็ดอยู่ถึงอีก เขาลอกเก็บผักไป บ่อึดดอกเขากินเขาว่าป่าเราเอ้ย นี่แหละ น้ำมันมากใหญ่นะ โอ้ผักนี่คมคัก โอ้ยยังไข่เราพอได้แก่เนาะ <coughs> มองไม่เพิ่น2 4 6 โต คือได้ซอยจำบ่ดิ คนนี้กระเทินเนาะ ซอยจำ
ก็จำเลย
ลองทางกินบ่เว้ย
บ่
กินบ่ซอยจำเลย
บ่
กินบ่
เออก็จำเลย
ยันวะ
มักนั้นแล้วตามแบบ
ซอยจุมากอยู่สิ
เพราะกลางคืนเถือกนะใส่หม้อให้คักกลางคืนสุดยอดเลย เป็นคักเลยบุญน้องเครื่องคักเลย
กลางเว้นนี่บ่ปานใดเนาะ
กลางเว้นยังทำนี่แหละเลยสมควรเลย
โอ้กลางคืนมันคือไร หาอยู่หากินกันนี่แล้วกลางคืนนั่นคือดีกลางคืน
ที่เขาแล้วเลาะใส่หม้อเท่านี้ ปั่นกันคนละคู่เลยเด้
พี่ละกระ บ่
บ่อย
แค่สว่างกับบ่อยนะ
ดิบเลยบ่เด้อเว้ย
ตุ้มในละแทงอยู่ได้บ่อยนะเด้
นี่ตาบานเกี่ยวเตียวนี่เอา
มากูก็
กูก็จะซุปจะกู
ไม่ค่อยกระทบ
พักเข้ากับครบเนาะ
เลือกได้มาเลย
ซอยน้ำกินน้ำ ผักแจ่วด้วย น้ำผักน้ำซอยปลามัน เราจำโตด้วยกระเทิด จะใช้บดแดงบ่
แล้วแต่มักนะใช่
แต่บ่บดแดง
ใช่
ครับ พอแล้ว
เย็นมา
ก็ได้ มาประเทศมาเอากินดิบบ่ได้เลยจ้ะคลายท้องใหม่ๆ เป็นออยจีเอา
เริ่มมาแล้วมีข้าวกันแล้วน้อง
สุดยอดเนาะ
นอนเลย
ในปีนกระหอกในผ่านเลาะมาโอ้เก่งนะ เพิ่งมันยางเมื่อยๆเนาะ
จะเป็นเนี่ยครับ
พวกเขา
ลน
แก่คือใจแห้งเนาะ
ก็แค่มันกับคือ เพิ่มนะเก็บแล้ว
นี่แหละหมักไปป่า มักเป็นนี่
ครับ
มันปลาไป มีตัวดิบหมด
ผักกระดิบ
เหมาะแท้ๆเนาะ โอ้ยมันคักขนาด
ผักโท
ช่วงนี้ยังกินดิบบ่ได้กินเราก็บ่ได้ช่วงนี้โอ้ เห็นจ่อยๆได้เห็นคนกินเนี่ย
เด้อนี่เด้อแก้วอันนั้นเด้อนี่เด้อ
จะอีมิบ่
บ่อันนี้นั่นคือว่าแก้วดกแก้วดกไทยอุสานบ้านเพื่องมากินนี่
อันนี้ได้ เจ้าก็ยังหมักคือกัน
ตัว
ผักนี่ปลอดสารพิษเนาะ ถูกชนิดผัก นี่ปิ้งปลาอยู่
ตัว
สุดยอดเนาะ ไม่ได้กินไปแซ่บ มารอบนี้นายพรานชื่อชินงัวมาเพิ่นบ่บอกโอ้สุดยอดเนาะ มาฮอดป่าจังบอก
ฮะ อังว่า เอาโค
ปิ้งซีนงัว
แบบเพราะกระดูกมัน
ไปมา
แฮม
อังเหรอ
ตัวหมดไปเนาะ บ่ยังเนาะเนาะ
ไม่ค่อย
เอา เห็นแล้ว บ่ได้แก้บ้าผู้เจ้าบ่ได้จอก เราได้
อืม
โอ้ยผักชนิดนี่ บ่เบื่อรับประกันว่าบ่เบื่อผักนี่
ก็ยัง เอาทีก่อน
โอ้ เอาเห็นเลย
เดี๋ยวน้ำผัก
พอยัง จีปลา
เจียวน้ำผัก
บ่มันจะมาเพชรเนาะ
เอาแล้ว มันก็ไม่ได้กินนี่
มันน่าแก่หรือเปล่า
นี่แหละครับ
เดี๋ยว
แก่แล้ว จอกให้หน่อยผลเนาะ
แล้วพอดีละพอดีขึ้นนะ ยินแห้ง
ครับครับครับ
เป็นไรต้องหนัก เอาเลยแม่น่ะ
สุดยอด
มา
อ่อนผักแล้ว
กินก็ดื่มเหล้านี่เป็นยัง
มันยังจีปลา
คนจะกินเบียร์อะไรหรอก
ก็ได้ดอกเบียร์ มันยังยาวได้เหรอเหมาะเลยเนาะ โอ้ โห
วิ่งขึ้นกระดูกผ่าน ไม่ให้มันให้แม่น
ฝากเรามือถือง่ายแล้วเนาะ คนอิ่มมาแล้ว เอาเนาะ เอาแล้ว จะเรียกจากจอก ปีกป้าจีป้า แต่มั้ง เอาแล้วหนาว
เอาก่อนจะน้อย เย็น
เขากินน้ำแล้วทีมงานเราพักผ่อนหน่อยนึง โอ้คำๆนี่สิไปใส่เบ็ดใส่หม้องเนาะใส่หม้องกันต่ำว่ะ ปวดพักผ่อน อยู่บอลด้วยนะ
โอเค
สิไปใส่หม้องกันเลย ไปใส่หม้องไปเนาะ ฮะกินข้าวแล้วพักผ่อนหน่อยนึง แต่ไปใส่หม้องบาทเดียว ไปใส่หม้องแล้วบาทเดียว ปลาในพาดผู้หนึ่งอยู่บ่อนไปเอาไป โอ้
ไม่หมดนี่
เอาไปเลย
ฟันดี
ตอนนี้ในพัน
ฟันกันเลยเนาะ
รอบ เรียบร้อยเว้ย
เจ้าหินเจ้า ไปเลยนะไปแบบนี้
ไปมองลงรถน้ำไหม
โอ้ยจะเป็น
ไป
งานเลย
ไป
เรียนไปจีนก็เรียน นั่นเรียนวิชาที่ตัว
รวมกองเรียงก็ครูเราปราหมอนก่อนครูเนี่ยนะ
นี่คือบทตัด ได้ผ่ามา
ได้มาขยังต่างรือจังสีเอ้ยเฮปะจัวจาหากัน จอยยาวเฮปันจอคือจอยยามอให้เบิร์นกี้ ไปดังก็เด้อเจอเอ้ย มันแข็งนี่นี่ ที่ จอยคือว่าใช้เกลือที่ให้จักคะแนนใช้ได้ไล่ที่ ยันให้ปะจัวจาหากันให้จนตั้งเหาะหานเอ้ยเหาะหานเหาะและให้ตรังดังก่อแหละกิ้งและเอ้ยมาตั้งไหนเอ้ยให้ปะ จุก่อจุกิ้งเลยเอ้ยที่ดังตูมจอตูมจอเอ้ยปะไหนให้จักคะแนนใช้ในลายนะตั้งแต่ช่วยไหนกับให้ละบะดังนะเอ้ยที่ เนี่ยปลุกปักหักชาให้จนจัวจ่าหาแก้นยนจุกใจแย่ม่านจอยเป็นห่างปังหู้จอยจวนหลวงตรองไล่ที่ก็ตะกังจูตะก้อยจะดงกุ้งช่อจอยยอนจากกี้ตะวันยอนเลยเจอขยอนให้เบิร์กี้ยนจากกี้เตะยำยำไร ไปดังเสลอชื่อ จำตรงไหน เร็วไปดังเสลอชื่อ ส่วนเนี่ยจงคอยแจงใส่ไอ้ลองคือจากแนนแทนลายไปเนี่ยแม่ตัวเตียเนี่ยจ่าตรงไหน หลับแหละคือจอนหรือกตางละกี้ต้องรู้เตรช่วยไหนแกจะสั่งตรังเอิ้น
ให้ผ่านเฮาจำเจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทาน เอานี่ก็คำเขาปันมันจะเด็กๆปั่นเขาปั่นน้ำแล้วบางทีพยายามมองก็เลาะการลำหัวเรื่องแรงเนาะ
นั่นแหละ
เอาเบิ่ง
ไป
โอ้
ไป
ในผ่านคนคอเลยนะ
ใช่แม่ก็
ไปจับเบิ่งเว้ย กันนะ
ไปเลย
ไปเลยแล้วดิเอาแยงเลยเด้อ ใช่เลย ถึงแล้วบ่
ประเภท
ใส่แค่บอลเขานอนเลยนี่ บอลเขาจะนอน
นั่นนะ
เพราะว่าเลิกขนาดนั้นเหรอ
เลิกเลย
โอ้ โหเอาแต่ผม ใส่ว่าป่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
ป้า ป้า
ป้าขมุม น้ำใสจนว่าเห็นหัด ขมุมบ่ โอ้ขมุมแล้วเห็นบ่ออกคน ขมุม ไปไปไปลงไปเลย เรายามมองก่อนตอนค่ำๆเลย บนนอนไกลๆแล้ว เอา
เอาเขียดปะเอาแล้วนะ
ของกินเนาะ
เขียดโจเขียดเลย ไปเหรอ
เฮ้ยคือสปา
นี่นะ
เฮ้ย
นั่งคนไหน
เดี๋ยวโอ้
เอาไหนไหนน้องไม่ปะตะไร ยงกันไหน
ยำมองแบบลงน้ำเนาะ โอ้ข้างได้ปลาเลยนะปลาเชื่อมปลาเชื่อม
ไปเชื่องบ่
ปลาเชื่อมเอาให้คนปลด
ปดกัน
มันต้องลงน้ำแล้วหนาว
เผ็ดเลย มาเชื่องกัน
กลางคืนหอยมากไงมันออกหอยพี่น้อง ถ้ากลางเว้นบ่เห็นกลางเว้น ตัวใหญ่ๆออก ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่เนาะ
โอ้มันจริงนะ
เขียด พอกินอยู่ตัวฉันเนาะเมื่อเด้อ แกงเขียดปิ้งปลาเมนูมันเนาะตอนแรก
มีอาหาร
วันหน้าเด้อกินบ่วันหน้าเลย
กินกิน
พี่ยานว่า
โอ้
มันบ่อยาก
ลำ
โอ้ย
ปล่อยเขาอยู่ โล่งไปเลยมันพูดตา
ห้องเขาเจ้าตัวใหญ่เนาะ
โอ้ นะเจ้าเตรียมยวน น้ำโซปานินนั่น
โอ้แอมเต็ม ดวง แกงเขียด หิวเลยบ่
อ๋อหิวแล้ว
ห้องอยู่ในใบไม้
โอ้โหมาเถอะ ตาย เจ้าอะไร
แล้ว
เขาเดียวแล้ว บ่พอดอก
มียังน้ำกินมันอยู่ทอกเนี่ยเหรอทอกเกี่ยวน้ำกินล้วน
เอ้ย
นี่ดังเนาะ
อันก็ตะใจเห็นได้กวดแง่บุ้ย
เริ่มตรงนั้นเลย ปล่อยมีเนาะ
เออตอนนั้น
แกงปลาแกงปลา แกงเขียด
ไปเขียด โอ้
สุดแล้ว
เอามา
เบิ่งสิมือเฮา
เว้นก็จำปลาเนาะ ซอย แกงเขียด ข้าวเจ้า นี่ข้าวเจ้าไปแล้ว ลงปลาเด้อ สุกหรือบ่ โอ้ได้เต็มเลย ไปก่อนหน่อยนึง โอ้
ปุ่นก็ย่างอีกขับปุ่นขึ้นบ่
เอา
ปุ่นย่าง
ก็ได้ข้าวเจ้าสุกบ่
ทุบทุบปดเด้อปดเด้อ
หมดแล้วไว้เขาจะกินข้าว เอาข้าวเหนียวข้าวเจ้าครบเอา กิน กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนะบ่ายเมื่อย
บ่ง
ก็เลยเอามัดปอมัดเป เรียบร้อยเลยมัดเปที่นอนนี่แหละมื้อแรก
เดี๋ยวจะมาดูกินกันเด้อ
เลย
จำไกลเนาะ จำอยู่แล้วใกล้ๆเนาะ ให้เป็นกินน้ำเนาะ
จะขึ้นไปทาง
เอา
ปักเมือก สุขปักหักษาโชคมันลำรวยเด้อ จะได้ใครมีไปได้ตลอดปลอดภัยเบิ่งยังจุจังเรียนกัน จุจะหากันตลอดภัย
ใช่นั่นเนาะ คักเลยเนาะถวยเลย
กระบัง
ระวังเลยคักเลยนะเอา มากินข้าวแรกนำกันอีก
กินกินกิน จะเราเยอะนี่นะจะได้
นี่ไฟป่าคลั่มเด้อ ไม่ปิ้งต้องออกใหม่
แม่
บ่ปากอะไรก็แล้วในใดก็ได้นะ
มันกำลัง
ในใดก็แล้วอยู่ในปากนี่
ที่ของประเพณีเฮา
คือกันนั่นแหละ
ชนชาติคนชนเผ่าบ่ได้หมดเลย
น้ำเนาะ
บ่ได้ แนว
เอาเยอะเลยเขาเจ้าไปได้เขาเจ้าเลย
เอาเห็ดโตแล้วนี่เอา มันได้ตัดเลยเห็ดเนาะ
ผักไปถวยบอล
นายพรานด้วยนายพราน นายพราน นายพรานเว้ย
โอ้คักบนนอนเว้ย รับเลยเว้ย เนี่ยสินอนนอนไปแล้วโอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วเลย นอนใกล้น้ำเลยวันนี้น้ำแช่มันกันน้ำ โอ้ บ่หนาวดอกเลยเว้ย พยางคักเลยนั่นถึงแล้ว
สไตล์ทหารเวียดนาม
เดี๋ยวมาอยู่บนนอนหน่อยเนาะนะบนนอนพัก เอาพี่น้องขอพักผ่อนก่อนมื้ออื่นจังว่ากันใหม่มื้ออื่น